สวัสดีครับน้องเสียง
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะ วันนี้เรามามีโอกาสได้คุยกับน้องเสียงอีกครั้งหนึ่งนะครับ มา catch up กันหลังจากที่เราเปิดตัวไปแล้วนะในช่วงของการกักตัว วันนี้ก็จะมาติดตามเรื่องของการเรียนของน้องนะแล้วก็การใช้ชีวิตในประจำวันนะครับ อยากให้เพื่อที่ว่าน้องเสียงจะได้มีโอกาสที่แบบเออเล่าชีวิตประจำวันเพื่อจะเป็นประโยชน์กับเด็กๆที่สนใจไปเรียนต่อที่แคนาดานะครับ เริ่มกันเลยน้องเสียง หลังจากกักตัวเรียบร้อยแล้วนะเราย้อนกลับไปวันแรกที่หนูไปโรงเรียนอย่างเงี้ยตอนที่หนูไปโรงเรียนเนี่ยหนูไปยังไง host ไปส่งหรือเปล่าวันแรกหรือยังไงเอ่ย
ไปโรงเรียนวันแรกคือเดินเลยค่ะ ใช้เวหนูใช้เวลาเดินประมาณยี่สิบนาทีแต่ว่าลูกสาว host เขาใช้เวลาเดินประมาณสิบสี่นาทีก็ถึงโรงเรียนแล้วค่ะ
อ๋อเพราะว่าคนไทยคนไทยเดินช้าหลั่นล้าใช่ไหมฝรั่งเขาจะเดินจ้ำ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 นะปกติ
เออ
แต่ไม่ใช่หนูคนเดียวที่เดินยี่สิบนาทีนะคะเด็กจีนด้วยค่ะเดินยี่สิบนาทีค่ะ
ใช่ใช่แล้วแล้วหลังจากนั้น speed เร็วขึ้นไหมอ่ะ
ไม่เลยค่ะ
ก็พูดง่ายๆว่าหนูใช้การเดินไปกลับบ้านเอาโดยที่อาจจะไม่ได้ต้องนั่งรถอ่าโรงเรียนที่เป็น Yellow Bus หรือว่าไม่ต้องนั่งรถ Public Bus ถูกไหมคะหนูใช้เดินเอา
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
แล้วมีวันไหนที่หนูนั่งรถบัสไปโรงเรียนบ้างไหม
ไม่มีเลยค่ะ
อ๋อใช้เดินเอา
เพราะว่าเหมือนกับเหมือนกับรถบัสของที่โรงเรียนเขาจะต้องซื้อเป็นรายเดือนนะคะ
สำหรับเด็กที่ไกลๆใช่แต่ว่าถ้าเป็น Public Bus ก็หนูก็สามารถจ่ายได้แต่ว่าหนูก็อาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะเนาะซึ่งจริงๆรถบัสครั้งหนึ่งหนูขึ้นครั้งหนึ่งมันประมาณกี่เหรียญนะคะ
ถ้ารอบรถบัสขึ้นไปประมาณสองจุดห้าเหรียญนะคะ
นะก็ประมาณ
แต่ว่า
ห้าก็ห้าสิบ
แต่ว่าของหนูของหนูจะซื้อเป็น ticket มากกว่าค่ะ ticket bus ค่ะ
Ticket bus คือ อะไร
ticket bus มันมีมันจะมีสองแบบค่ะ ticket bus ก็คือแบบแรกก็คือมันจะเป็นกระดาษสี่เหลี่ยมๆแล้วก็มีสี่เหลี่ยมๆเยอะๆเยอะๆเยอะๆเพื่อฉีกใช้ครั้งหนึ่งไปครั้งหนึ่งกลับค่ะต้องฉีกออกมาต้องฉีกออกมาประมาณยี่สิบสองเหรียญค่ะอันนี้แล้วก็อีกอันนึงก็คือ
อืม
unlimit one day ค่ะแค่แค่วันหนึ่งที่ใช้ unlimit หกเหรียญค่ะ
พูดง่ายๆว่ามันมีสองแบบจริงๆมันมีสามแบบแหละก็คือจ่ายเท่าไหร่ก็ pay as you go ก็คือเท่านั้นไปทีนี้ที่หนูบอกว่ามันมีแบบฉีกๆพี่เข้าใจว่าน่าจะซื้อเป็น bundle น่าจะเป็นแบบเป็นแพ็กเกจมาคล้ายๆอย่างนั้นแล้วใช้เท่าไหร่ก็ฉีกไปมันก็จะถูกลงเทียบกับการจ่ายตอนหนึ่งครั้งแล้วก็สุดท้ายก็เป็น one day pass ก็คือหกเหรียญใช่ไหมก็คือจะสมมุติเรารู้แล้วว่าวันนี้เราเที่ยวเยอะแน่เลยเราก็ซื้อหกเหรียญทีเดียวไปเลยถูกไหมทั้งวันมันก็เหมาจ่ายไปเลยประมาณนั้นซึ่งจริงๆพี่เข้าใจว่ามันน่าจะมี monthly bus pass ด้วยอาจจะสำหรับเด็กที่ต้องใช้ทุกวันอะไรเงี้ยแต่เผอิญหนูเดินไปโรงเรียนได้ไม่ยากเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ตรงนี้ก็ถือว่าเพียงพอถูกไหมประมาณนั้นทีนี้พอไปถึงโรงเรียนวันแรกอ่ะก็คือหนูเดิน วันแรกหนูมีเพื่อนไปไหมหรือว่าไปกับลูก host หรือว่าไปกับเพื่อนคนจีน
ไปกับคนจีนค่ะ
อ๋อแล้วไปถึงแล้ว
ที่เป็น partner หนูในบ้าน
ช็อกไหมหรือว่าเอ้ยฉันจะทำอะไรทำตัวถูกไหมเนี่ย
ไม่เลยค่ะรู้สึกแบบตื่นเต้นแบบด้วยความที่เรากักตัวมานานมากแล้วแบบเราเพิ่งได้ออกไปนอกบ้านแบบไกลๆครั้งแรกเราก็แบบตื่นเต้นมากแต่ก็กังวลมากเหมือนกันค่ะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะไปเจออะไรแบบไม่เคยเจอมาก่อนมันเป็นครั้งแรกค่ะ
โอเคไหนลองเล่าพอเข้าโรงเรียนวันแรกแล้วหนูต้องเดินไปตรงไหนอะถ้าเป็นพี่พี่ก็คงไม่รู้เนาะว่าเฮ้ยฉันต้องเดินไปตึกไหนห้องไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ย
ไปโรงเรียนครั้งแรกใช่ไหมคะจะมีครู teacher teacher ที่ดูแลอะค่ะเขาจะลงมารอรับข้างล่างเลยค่ะแบบหน้าประตูเลยค่ะ
คือหนูไม่หลงแน่ถ้าเป็นเด็กต่างชาติมาเขารู้เลยเป็น อี แอล แอล teacher ป่ะ
ใช่ค่ะ อี เอส แอล teacher ค่ะเป็นคนดูแลเด็ก international ค่ะ
อ่าโอเคโอเคหลังจากนั้นเขาก็พาหนูไปนู่นนั่นนี่ก็แนะนำอะไรกันไปใช่ไหมคะประมาณนั้น
ใช่ค่ะ
แล้วการเข้าห้องเรียนอ่ะวันแรกพอไปถึงเข้าห้องเรียนเลยหนูเอ่อช่วง quarter ที่สามหนูเรียนภาษาอังกฤษใช่ไหมไหนลองเล่าให้ฟังหน่อย
quarter ที่สามหนูเรียน อี เอส แอล กับ Music Theater ค่ะ
อืมโอเคแล้ววิชา อี เอส แอล เป็นไงบ้าง
อี เอส แอล สนุกสนุกดีค่ะหนูชอบมากเลยค่ะเพราะว่าแบบเราได้เจอคนอื่นๆด้วยด้วยความที่ อี เอส แอล มันเป็นภาษาอังกฤษสำหรับเด็กอินเตอร์โดยเฉพาะเลยค่ะก็เลยไม่ไม่มีเด็ก Canadian มาเรียนเลยค่ะ
อ่าเฉพาะวิชานี้นะแต่ถ้าเรียนเป็น English สิบเอ็ด สมมุติหนูอยู่เกรดเกรดสิบเอ็ดเงี้ย English สิบเอ็ด ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักเรียนที่เป็น Canadian หรือว่านักเรียนต่างชาติที่ที่ที่ค่อนข้างเรียนภาษาอังกฤษค่อนข้างคล่องแล้วอะไรเงี้ยทีนี้ในวิชาเรียน อี แอล แอล อ่ะเสียงน้องเสียงว่ามันเรียนแล้วหนูมันมีข้อแตกต่างจากการเรียนกับครูฝรั่งที่เมืองไทยไหมหรือว่ามันก็คล้ายๆกันหรือว่ามันมีอะไรที่มันมีข้อแตกต่างไหมน้องเสียงลองเล่าให้ฟังหน่อยสิ
หนูว่า อี เอส แอล มันคล้ายกับที่เรียนพิเศษภาษาอังกฤษอะค่ะที่มี teacher จากต่างชาติเขามาสอนอันนั้นเหมือนกันเดะเลยค่ะ
อืมอืม
หนูว่าคล้ายกันมากเลย
แล้วแล้วความรู้ที่เราได้รับล่ะถ้าอย่างนั้นมันก็แสดงว่าหนูเราอาจจะไม่ได้พัฒนามากขนาดนั้นหรือเปล่าเพราะว่าเรียนเมืองไทยก็เหมือนกัน
หนูคิดว่า อี เอส แอล ที่เรียนที่นี่อะค่ะมันสนุกกว่าสนุกกว่าที่เรียนที่ไทยเยอะเลยค่ะด้วยความที่เขาอาจจะแบบให้อิสระมากกว่าที่ไปนั่งเรียนจริงจังอะค่ะแล้วก็ด้วยความที่ในห้องเรียนนะคะมีแต่เด็กอินเตอร์ซึ่งเราคุยภาษาเดียวกันไม่ได้เพราะว่าถ้าคุยภาษาเดียวกันนี่คือต่างคนต่างไม่รู้เรื่องเราก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษเพื่อพูดคุยกันเพื่อสื่อสารกันให้รู้เรื่องค่ะหนูก็เลยได้เพื่อนสนิทเป็นคนเกาหลีมาแล้วค่ะ
อืม โอเคเยี่ยมเลยนั่นแสดงว่าจริงๆแล้วอ่ะการเรียนอาจจะคล้ายกันเพียงแต่ว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันทำให้เราได้ได้ได้มีการพัฒนามากขึ้นเพราะว่าบังคับให้เราไม่สามารถพูดภาษาไทยได้ใช่ไหมคะนั่นเรื่องแรก เรื่องที่สองก็คือเหมือนกับว่าการเรียนของของเขาเนี่ยจำนวนนักเรียนต่อห้องอาจจะไม่ได้เยอะด้วย แล้วก็เรื่องของการวิธีการเรียนการสอนเขาอาจจะให้มี interaction กันมากขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยถูกไหมน้องเสียง
ใช่ค่ะ
แล้วเรียนหนูคิดว่าระดับภาษาหนูมีการพัฒนาขึ้นไหมคะจากการเรียน
หนูคิดว่าพัฒนาขึ้นเยอะเลยนะคะ เพราะว่าตั้งแต่มาแรกๆหนูยอมรับเลยว่าแบบไม่กล้า จริงๆหนูก็พูดได้นิดหน่อยแต่ว่าแบบหนูด้วยความที่มันกังวลหลายๆอย่าง แล้วกลัวพูดออกมาแล้วกลัวผิดแล้วกลัวเขาหัวเราะอะไรพวกนี้ เราก็แบบไม่กล้ากล้าๆกลัวๆพูดจนแบบเราเงียบมากค่ะ มาแรกๆบ้าน host นี่คือเงียบกริบเลยค่ะ หนูนี่แบบเงียบกริบเลย แต่ว่าพอไปโรงเรียน เราก็มานั่งนึกได้ว่าโอเค ถ้าเรายังเงียบอยู่ต่อไปอ่ะ เราพัฒนาไม่ได้แน่ๆภาษาอังกฤษเราอ่ะ เราต้องหาเพื่อน ไม่งั้นเราจะเหงาค่ะในโรงเรียน
อืม
แสดงว่านอกจากเรื่องของภาษาแล้วอ่ะมันก็จะเป็นเรื่องของความมั่นใจที่หนูได้ แล้วก็เรื่องของ attitude ในการพยายามปรับตัวก่อน จริงๆ เริ่มทุกอย่างเนี่ยเริ่มที่ attitude เนาะ skill หนูพอมีบ้าง หลังจากนั้นพอ attitude ปรับตัวว่าเอ้ยฉันอยากพัฒนานู่นนั่นนี่ มันก็เลยกลายมาเป็นว่าเอ้ยหนูก็ได้รับทั้งหลาย ๆ อย่าง ทั้งความมั่นใจทั้งภาษาก็ดีขึ้น แล้วก็มีเพื่อนด้วยถูกไหมคะ ทีนี้ในกลับมาที่ส่วนของ music production เอ้ย music musical theater ใช่ไหมวิชาชื่อชื่อวิชาคืออะไร
อ่า
Musical Theater ค่ะ
ทีนี้ในส่วนของ Musical Theater เนี่ยรู้มาว่าน้องเสียงเนี่ยเป็นเอก music อยู่แล้วเนาะที่โรงเรียนที่ไทยนะทีนี้เนี่ยพอไปเรียนน้องเสียงลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าการเรียนการสอนของเขาเป็นยังไงไอ้วิชา Musical Theater เนี่ย
Music Theater นะคะ มันเกี่ยวกับการแสดงละครเวทีค่ะ มันจะต้องทั้งร้อง ทั้งเต้น ทั้งแสดงในคราวเดียวกัน แต่ว่าช่วงนี้ด้วยความที่มันเป็นช่วงโควิดนะคะ เราก็เลยทำอะไรไม่ได้มาก แบบสมมุติเมื่อก่อนเขาอาจจะมีแสดง แต่ว่าตอนนี้มันจะต้องลดระดับเลเวลลงมาหน่อยค่ะ เนื่องจากเราจะต้องรักษาระดับ social distancing เวลาร้องเพลงในคลาส Music Theater เราก็ต้องใส่แมสด้วยค่ะ ต้องใส่แมสตลอดเวลาเลยค่ะ แต่ว่าอาจารย์เขาจะมี เขาจะมีอะไรสักอย่างให้ที่มันเป็นเหมือนกลมๆนะคะ แล้วก็ใส่ใต้แมสเพื่อให้มันโพ่งออกมา
ดีดี
เขาแจกอันนี้มาค่ะ
คืออะไรอ่ะ
ไหนลองใส่ให้ดูดิท่าปากเงี้ยเหรอเนาะเสียง
ใส่เข้าไปอย่างนี้แล้วก็ใส่แมสเข้าไปค่ะ ด้วยความที่ถ้าเกิดว่าใส่แมสอย่างเดียวค่ะ แมสมันจะติดกับปากแล้วเวลาวอร์มเสียงกับเวลาร้องเพลงออกมา มันจะออกมาไม่ได้อะค่ะ
ลมมันไม่ออก อันนี้เหมือนกับว่ามันมีที่ให้ลมมันออกใช่ไหมเสียง
เฮ้ยเขาก็ create ดีเนาะ
ใช่ค่ะเหมือนประมาณนั้นเลยค่ะ
เออเออแปลกจังอะใส่แล้วน่ารักดี แล้วทีนี้เนี่ยพูดง่ายๆก็คือวิชา Music Theater เนี่ยก็เป็นการเรียนเพื่อทั้งร้องเล่นเต้นทั้งหมดเลยถูกไหมคะ
ทั้งหมดเลยค่ะ
อ่า
แล้วทีนี้เนี่ยอันนี้ลองลองลองให้เห็นภาพนิดนึง บางโรงเรียนหลาย ๆ โรงเรียนในไทยคงไม่มี Music Theater เนาะทีนี้ที่ที่น้องเสียงเรียนอยู่ที่ไทยเปรียบเทียบกับที่เมืองนอกเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง
สำหรับที่ไทยนะคะ จริงๆ เอกไว้ที่ไทยมันหมายถึงเอกเอ่อ voice classic อะค่ะ มันไม่ใช่ theater แต่ว่า มันจะมีวิชาเรียนที่มันแยกออกมา ซึ่งเรียกว่าวิชา private อะค่ะ ต่างคนต่างเรียนกับครูกับอาจารย์ที่
ตัวต่อตัวใช่ไหมอ่า
ใช่หนึ่ง ตัวต่อตัวค่ะ
อ่ะโอเค
อย่างของหนูอาจารย์ที่สอนหนู ส่วนใหญ่เขาจะให้ร้องเพลงพวกเอ่อ music theater มากกว่าค่ะ มาตรงนี้หนูก็เลยได้เพลงเยอะกว่าปกติค่ะ
อืม
I won't be silent. You can't keep me quiet. When trouble when you try it. ตามสีสวยงามไว้โชว์ในแกลเลอรี่จะเล่นกีตาร์นิดนิดเข้าครัวอบพายทุกทีเมื่อไรชีวิตนี้จะเริ่มเมื่อไร
คือมาต่อยอดเลยเนาะเสียงจริงๆแล้วอ่ะเพราะว่าโชคดีที่คุณครูที่ไทยใช้วิชาเอ้ยให้ร้อง music theater เอ้ยเอ้ยเป็นเป็นละครเวทีใช่ไหมอ่าแล้วพอไปอยู่ที่นู่นเนี่ยหนูก็ได้ใช้เรื่องของเสียงอยู่ละอ่ะเรามีพื้นฐานมาละแล้วที่นู่นนอกจากเสียงแล้วมีเรื่องของการเรียนอะไรอีกไหมคะ
นอกจากการใช้เรื่องเสียงแล้วก็ต้องเต้นด้วยค่ะ
อ่ะเขาอ๋อรูปแบบ
step ต้องออกตอนที่เสียงออกมาค่ะ
อ๋อ
ตั้งสติให้ดีเลยค่ะ ถ้าสติหลุดเมื่อไหร่ก็คือไปหมดเลย
อ๋อทั้งลืมเต้นลืมท่าแล้วก็เนื้อหายหมดพี่
โอ้โห
พี่นึกพี่นึกถึงว่าถ้าหนูเรียนก็คือถ้าหนูจบไปทำงานก็อาจจะไปอยู่ใน Lion King อย่างนี้ใช่ไหมเป็น <laughs> ใช่ใช่ว่าประมาณ
ไปอยู่ก็ได้ค่ะแล้วจริงอยู่ในดิสนีย์หนูชอบดิสนีย์ค่ะ
นั้นนะ เอออยู่ในดิสนีย์เออ
แล้วนั่นเท่ากับว่าจริงๆแล้วอ่ะความยากของมันมันไม่ใช่แค่เรื่องของคุณภาพของเสียงเทคนิคไม่ใช่เรื่องของความสามารถด้านการเต้นแต่ว่ามันต้องเอาในส่วนของภาษาอังกฤษในการที่หนูต้องคิดเป็นภาษาอังกฤษอีกถูกปะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องจำ lyrics ด้วยค่ะ ต้องอยู่ในหัวพร้อมกับท่าเต้นเลยค่ะ
อ่า
แล้วจากการเรียนเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยทำให้น้องน้องน้องเสียงมีมีเพื่อนๆมากขึ้นด้วยหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็น interaction กันเนาะที่ที่จะต้องคุยกันซึ่งพี่เบสอยากรู้ว่าเนาะโอเคเราได้เพื่อนต่างชาติอยู่ละจากการเรียน อี เอส แอล หรือ อี แอล แอล เนาะทีนี้พอพี่เบสอยากรู้ว่าพอมีเพื่อน Canadian บ้างไหมในห้องเรียนส่วนใหญ่เป็น Canadian ใช่ไหมน้องเสียงหรือเปล่า
ใช่ค่ะสำหรับในห้องเรียน Music Theater นะคะ Canadian หมดเลยค่ะ
อืม
มีมีแค่หนูกับเบลที่เป็นคนไทยอยู่สองคนค่ะ
สรุปง่ายๆก็คือหนูก็ได้เพื่อนพอสมควรจากการเรียนวิชาพวกนี้นะคะแล้วก็อ่าเยี่ยมมากเลยจริงๆเท่าที่ฟังดูก็ดูน่าสนุกนะดู happy กับชีวิตเนาะ host ก็ดีเดินทางก็ไม่ไกลใช่ไหมอ่าโอเคแล้วก็ทีนี้เรื่องของนอกจากในโรงเรียนแล้วน้องน้องเสียงปกติหนูไปโรงเรียนกี่โมงคะ
ไปโรงเรียนตอนแปดโมงค่ะ โรงเรียนเริ่มเรียนเริ่มเรียนคาบแรกกันตอนแปดโมงครึ่งค่ะ
อ๋อ โอเค
แปดครึ่งแล้วเรียนถึงประมาณเที่ยงไหมกินข้าวเที่ยงกี่โมงคะ
สิบสิบเอ็ดโมงยี่สิบห้ามั้งคะสิบเอ็ดโมงยี่สิบห้าถึงเที่ยงห้านาที
อ่าไม่เป็นไรไม่ต้องเป๊ะก็ข้าวสิบเอ็ดโมงกว่าใช่ไหม
แล้วอาหารเนี่ยหนูเตรียมไปยังไง
ต้องเตรียมไปเองค่ะ
อาหารเที่ยง
ส่วนใหญ่ก็จะเป็น granola bar ค่ะ เป็น snack bar
อ้าวเหรอแล้วเป็นแซนด์วิชเป็นอะไรอย่างงี้ด้วยปะผลไม้อะไรอย่างงี้ปะ
แล้วแต่คนค่ะเพราะว่ามันมีคาเฟ่อะค่ะ อยู่ตรง อยู่ข้างๆใกล้ๆกับโรงเรียนเลยค่ะ เราสามารถไปได้เมื่อเวลาพักเบรกหรือว่าเวลา พักเที่ยงอะค่ะ
อ๋อแสดงว่าจริงๆนอกจากที่หนูเตรียมมาหนูก็อาจจะไปกินคาเฟ่บ้างซึ่งมันนะมันก็คาเฟ่มีอะไรกาแฟอะไรอย่างพวกนี้แล้วก็พวก
แล้วก็พวก poutine นะคะ breakfast poutine ค่ะ มันจะเป็นเหมือนกับเป็น fries แล้วก็น้ำเกรวี่
อ๋อโอเคโอเคแล้วหลังจากนั้นพอกินข้าวเที่ยงก็คือเรียนจนถึงประมาณกี่โมงฮะ
<laughs> ประมาณบ่ายสองกว่าๆก็เลิกแล้วค่ะ
โอเคแล้วชีวิตหนูอย่างสมมติเรียนถึงบ่ายสองครึ่งยกตัวอย่างถูกไหมบ่ายสองครึ่งแล้วหนูไปไปทำอะไรต่อ
กลับบ้านค่ะ
อ๋อกลับบ้านเลย
บะเออมันจะมีสลับเรียนครึ่งวันกับเต็มวันนะคะ สมมติถ้าอาทิตย์นี้ เต็มวันคือวันจันทร์พุธศุกร์ครึ่งวันก็จะเป็นอังคารกับพฤหัสค่ะ แล้ว week หน้าก็จะสลับสวิตช์กัน
คำว่าครึ่งวันคือเรียนถึงเที่ยงใช่ไหม
ใช่ค่ะ พอเป็นครึ่งวันทีไรเบลจะชอบชวนไป downtown ค่ะ แล้วก็จะชวนเพื่อนๆในห้องไปด้วย
ไหนๆพูดถึง downtown แล้วไหนเล่าให้ฟังหน่อย downtown มันคืออะไรแล้วมันเป็นยังไง แล้วมันมีอะไรให้เราทำไหมมีร้านอาหารมีอะไรยังไงบ้างไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ใน downtown เหรอคะใน downtown มันก็จะเหมือนกับที่ช้อปปิ้งเยอะๆอะค่ะ ที่มันเป็นข้างทาง ใช่ แล้วก็จะมีร้านอาหารแบบ ร้านอาหารต่างชาติเยอะมากค่ะ มีทั้งอินเดียเกาหลีจีนไทยแบบครบทุกอย่างเลยค่ะ downtown มี bubble milk tea ด้วยค่ะ
อร่อยไหมอ่ะอาหารอร่อยกินได้ไหมคะรสชาติ
อร่อยค่ะหนูหนูว่าอร่อยนะได้อยู่เพราะว่าอย่างอาหารไทยก็ประมาณสิบสิบดอลลาร์ค่ะ
อืมสิบดอล
ต่อ
ถ้าทางจะกินทุกทุกชาติมาแล้วเนาะเท่าที่ฟังตะกี้ที่ไล่มา
ทุกชาติแล้วค่ะ
อืมดีแล้วแหละดีแล้วแหละจะได้ลองเนาะทีนี้ราคาอาหารมันก็ไม่ได้แพงมากเนาะประมาณสิบเหรียญมันก็พอพอพอได้อยู่ ขนาดมันก็ไม่ได้เล็กมากบางทีก็แชร์กันได้นะพี่ว่า
ใช่ค่ะถ้าแชร์กันจะถูกกว่าค่ะ
อืมใช่ไหมอืมทีนี้ downtown เนี่ยสรุปให้ให้คนฟังง่ายๆก็คือมันจะเป็นเหมือนเมืองเนี่ยเวอร์นอนมันเป็นเมืองไซส์เล็กๆเนาะแต่ทีนี้เนี่ยถนนที่มันเป็นคล้ายๆ high street ก็คือมีที่แหล่งช้อปปิ้งแหล่งร้านอาหารเนี่ยมันก็มีในในเมืองเหมือนกันมันไม่ได้เป็นเมืองที่บ้านนอกเนาะก็ถือว่าเป็นเมืองที่ได้ใช้ชีวิตพอสมควรเลยก็หมายความว่าใช้ชีวิตสบายๆเมืองปลอดภัยใช่ไหมน้องเสียงแต่ก็มีอะไรให้เราได้ทำบ้างนะมีร้านอาหารมีร้านไอศกรีมมี bubble bubble tea ใช่ไหมชานมไข่มุกอะไรอย่างนี้นะอ่าโอเค ก็ถือว่าเป็นเมืองที่ที่ครบถ้วนในการที่เด็กๆจะได้ไปใช้ชีวิตที่ในต่างประเทศนะเท่าที่ฟังดูนะคะโอเค
จริง ก็เวอร์นอนเป็นเมืองที่เดินทางไปไหนมาไหนง่ายมากค่ะ ส่วนใหญ่คนที่ไม่มีรถเช่นเด็กนักเรียนเขาจะชอบเดินแบบบางคนก็บอกว่าออกกำลังกายอย่าง
จริงๆอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะเพราะว่าเด็กๆไทยเนี่ยจะไม่คุ้นชินกับการเดินเนาะเพราะว่าจริงๆเราอยู่เมืองไทยมันมันค่อนข้างสะดวกสบายเนาะแล้วก็ประกอบกับอากาศมันค่อนข้างร้อนแต่พอพอไปอยู่ต่างประเทศแล้วเนี่ยหนึ่งอ่าไอ้ transportation เรื่องระบบการขนส่งเขาก็ไม่ได้ครบถ้วนเหมือนบ้านเราประกอบเนื่องจากว่าเขาอาจจะเป็นเมืองต่างจังหวัดด้วยแล้วก็อากาศเขาก็ดีเนาะเวลาเดินบางทีมันก็ชิลๆไปชมไม้ชมเมืองไปเนาะประมาณนั้น ในส่วนของวันเสาร์อาทิตย์น้องเซี้ยงไปเที่ยวไหนมาบ้างนอกจากเที่ยวในในเมือง
ปกติส่วนใหญ่เสาร์อาทิตย์ด้วยความที่แฟน host เขาอยู่แคโรนาค่ะ เสาร์ไม่ไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์อะค่ะ เราจะไปแคโรนาเพื่อไปกินเอ่อ dinner dinner กับแฟน host ค่ะ ที่แคโรนาเลยค่ะที่บ้านเขา
โหดีจังเลยอ่ะเคโลนาเนี่ยเป็นเมืองขนาดใหญ่ที่น้องๆเวลาบินไปเวอร์นอนก็ต้องลงไปสนามบินที่เคโลนาซึ่งห่างออกไปประมาณ ครึ่งชั่วโมงเองเนาะนะถ้าขับรถนะใช่ไหมน้องเซี้ยงแล้วมันเป็นเมืองใหญ่มันก็จะเป็น city เนาะทีนี้เวอร์นอนเนี่ยมันเป็น town นะก็มีเป็นโอกาสที่น้องๆได้ได้ไปเปิดเปิดหูเปิดตาในเมืองใหญ่บ้างนะ ก็จริงๆเวลาหมดแล้วก็เดี๋ยวเรา โอกาสหน้าเดี๋ยว มา catch up กันใหม่อาจจะเป็นเทอมหน้าหรือว่าอะไรไงเดี๋ยวเราค่อยนัดกันอีกทีเพิ่มเติมเนาะ
ได้
ได้น้องเซี้ยงขอบคุณนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ